วันนี้ป้าหมูจะมาพาทำแชมพูสมุนไพรลูกครึ่งไทยอินเดียนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ สมุนไพรไทยของเรานะคะ ก็จะมีมะกรูดนะคะ มีอัญชันแห้งนะคะ แล้วก็มีเปลือกมังคุดนะคะ ส่วนของอินเดียนะคะ ที่เขานิยมใช้กันนะคะ ก็จะเป็นกานพลูแล้วก็หัวหอมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำทุกอย่างนะคะ ลงไปต้มนะคะเพื่อนๆป้าหมูใช้น้ำสองลิตรนะ วันนี้ในการต้มนะคะ สรรพคุณ สรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ของไทยเรานะคะ ดอกอัญชันนะคะ ก็ช่วยบำรุงผมให้ดกดำนะคะ น้ำมันผิวมะกรูดนะคะ ก็ช่วยรักษารากผมให้แข็งแรงนะคะ เปลือกมังคุดนะคะ ก็มีฤทธิ์นะคะ ช่วยในเรื่องของรักษาผิวอักเสบนะคะ อย่างเราคันหัว คันหนังศีรษะ เราก็ใช้ตัวเปลือกมังคุดนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ ส่วนของอินเดียนะคะ เขานิยมใช้นะคะ หอม หอมแดงแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าจะทำให้รากผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็กานพลูนะคะ เพื่อนๆ มีโซเดียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ อีกว่าช่วยรักษารากผมให้แข็งแรงนะคะ วันนี้ป้าหมูก็เลยจะจับ ตัวที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งไทยและอินเดียนะ มา เป็นส่วนผสมในแชมพูสมุนไพรของป้าหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะ หั่นแล้วก็เอาลงต้มเลยนะคะ ดอกอัญชันแห้งก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่กานพลูนะคะ ป้าหมูก็จะใส่ไปประมาณ ประมาณสิบกรัมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะป้าหมูก็ใส่ไปประมาณสิบกรัมนะคะ ต้มลงไปพร้อมกันเลย นี้ไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ เราจะตุ๋นให้ น้ำมันในสมุนไพรเราออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ทิ้งไว้จนน้ำสมุนไพรที่เราต้มเย็นลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมากรองกันนะ แล้วกรองน้ำสมุนไพรไว้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งสาร เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ ป้าหมูซื้อจากร้านเคมีภัณฑ์นะคะ เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ เป็นหัวเชื้อแชมพูนะคะ วันนี้ป้าหมูจะใช้ สามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ ลาโนลีนนะคะ ลาโนลีนตัวนี้คือช่วยให้ผมนุ่มลื่นนะคะ ไม่พันกันนะ ป้าหมูใช้ ยี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อนๆต้องแบ่งน้ำสะอาดไปละลายลาโนลีนก่อนนะคะ ป้าหมูใช้ลาโนลีนนะคะ ยี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำร้อยกรัมนะคะ เทใส่ถ้วยกระเบื้องแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ในไมโครเวฟนะคะ ประมาณไฟกลางนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไมโครเวฟนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งไฟนะคะ เอาไฟเบาๆนะคะ แล้วก็ให้ผงลาโนลีนนะคะ ละลายแบบนี้ก่อนนะป้าหมูจะใช้สารเพิ่มฟองนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมกันเลย เพื่อนๆต้องเตรียมกระมังใบใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็ตาชั่งนะคะ เราจะชั่งสาร เอ ดี ยี่สิบห้า สามร้อย กรัมนะ เราเทสาร เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ ไป สามร้อย กรัมนะ ป้าหมูจะเติมสารเพิ่มฟองไปนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ ป้าหมูใช้สารเพิ่มฟอง ยี่สิบ กรัมนะ พอเทส่วนผสมทุกอย่างลงกะละมังนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆกวนนะ ป้าหมูจะกวนจนเป็นครีมแบบนี้เลยนะคะ เอ ดี ยี่สิบห้า แล้วก็ลาโนลีน ผงข้นนะคะ ทุกอย่างที่ป้าหมูเทนะ ป้าหมูจะคนจนเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องคนใจเย็นๆนะคะ คนให้เขาเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะทยอยใส่น้ำต้มสมุนไพรของเรานะคะ น้ำต้มต้มสมุนไพรของป้าหมูนะคะ สองลิตร แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งลิตรนะ ป้าหมูก็เทรวมกันได้เป็น สามลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำสมุนไพรจะหมดนะคะ เราจะตักน้ำสมุนไพรใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆคนนะ เพื่อนๆต้องอย่าใจร้อนนะคะ ต้องค่อยๆคนแบบนี้เลยนะ ให้เป็นเนื้อครีมนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำสมุนไพรจะหมดนะคะ เราจะกวนใจเย็นๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเทน้ำสมุนไพรลงไปทีเดียวนะคะ ตัวสารเคมีเขาจะแยกชั้นออกนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆกวนนะคะ ต้องค่อยๆเทแล้วก็กวนไปในทางเดียวกันนะคะ ป้าหมูจะใส่น้ำมัน มะกอกนะคะลงไปประมาณ เล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมนะคะไม่ใส่มากนะ นี่นะคะป้าหมูก็ทยอยใส่ น้ำสมุนไพรนะคะเพื่อนๆเห็นไหมว่า ป้าหมูจะค่อยๆกวนนะคะเขาจะเป็นครีมข้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอย่าใจร้อนเททีเดียวนะ เดี๋ยวป้าหมูกวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำสมุนไพรหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะ นี่นะคะป้าหมูก็เทน้ำสมุนไพรทั้งหมด ที่เรารวมกับน้ำสะอาดสามลิตรนะคะป้าหมูก็กวนจน หมดน้ำสมุนไพรแล้วนะคะ สีก็จะเป็นสีอัญชันนะคะ เพื่อนๆก็ เติมสีฟ้าลงไปช่วยได้นะคะเพื่อความสวยงามน่าใช้นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะเติมนิดนึงนะเป็นสีผสมอาหารนะคะปลอดภัยนะคะ เติมได้นะ เราเติมเล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มสีสันให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆต้องคนส่วนผสมเบาๆมือนะคะ ค่ะ สีก็น่าใช้ขึ้นมาทันทีเลยนะคะก็จะออกสีฟ้าเป็นสีอัญชันนะคะ ค่ะแชมพูสมุนไพรลูกครึ่งไทยอินเดียของป้าหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราจะต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะเพื่อให้ฟองเขายุบตัวลงนะคะแล้วเราจะเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้งานกันนะคะ ค่ะ ป้าหมูก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะตอนนี้ก็ฟองยุบลงไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ความข้นหนืดเห็นไหมคะ สีก็น่าใช้มากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ความข้นหนืดของเขา นี่นะคะเราทิ้งไว้นะคะฟองก็จะยุบลงไปแล้วก็ความข้นหนืดเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะตักเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้งานนะคะ นี่นะคะป้าหมูก็ตักใส่ขวดไว้ใช้งานสะดวกแบบนี้นะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแชมพูสมุนไพรลูกครึ่งไทยอินเดียของป้าหมูนะคะ ป้าหมูก็ตักเก็บใส่ภาชนะเอาไว้ใช้งานแล้วนะคะ ป้าหมูก็จะมา เตือนเพื่อนๆนะคะข้อควรระวังนะคะ เราเติมสาร เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ ลงไปเราจะค่อยๆกวนนะคะ แล้วก็เติมผงข้นหรือเกลือนะคะ เพื่อนๆต้องใส่ทีละนิดนะคะ ไม่ให้ใส่ทีเดียวพรวดลงไปนะคะ เพื่อนๆต้องใส่ทีละนิดนะ แล้วก็กวนจนเป็นเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าตอนที่ป้าหมูเทผงข้นลงไปป้าหมูลืมกดอัดนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นในวิดีโอนะ แต่ว่าป้าหมูจะมาแจ้งให้เพื่อนๆท้ายคลิป ว่าเพื่อนๆจะต้องค่อยๆใส่นะคะ ผงข้นหรือว่าผงเกลือนะคะ ใส่ไปทีละช้อนกินข้าวแล้วก็กวนกวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะให้สัดส่วนไว้ในท้ายคลิปนะคะ ว่าส่วนผสมอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเทผงข้นลงไปพรวดเดียวนะคะ ความเสียหายจะเกิดขึ้นทันทีนะคะ เพราะว่าผงข้นนะคะ หรือเกลือนะคะ จะมีความเค็มนะคะ จะไปทำปฏิกิริยากับ เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ ทำให้หัวเชื้อแชมพูของเราเป็นน้ำนะคะ โดยที่ไม่ข้นเป็นครีมนะคะ ไม่ข้นหนืดนะคะ ถ้าเราเทเกลือหรือผงข้นลงไปทีเดียวนะคะ จะเสียหายเลยทันที ก็คือจะแก้ไขยากนะคะเพื่อนๆ มันจะเหลวเป็นน้ำไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตหนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือการเติมน้ำสมุนไพรหรือน้ำเปล่าของเรานะคะ ป้าหมูแนะนำให้เพื่อนๆ เติมน้ำเปล่าลงไปในส่วนผสมของน้ำสมุนไพรได้เลยนะ แล้วเรากวน เอ ดี ยี่สิบห้า ผงข้น ลาโนลีน ผงฟองอะไรต่างๆ จนเป็นครีมเรียบร้อยนะคะ เราจะค่อยๆเติมน้ำสมุนไพรนะคะ ในวิดีโอมีนะคะ คือค่อยๆลินเป็นสายลงไป แล้วเพื่อนๆก็กวนไปด้วย ลินเป็นสายลงไปแล้วก็กวนไปด้วยนะคะ จนหมดน้ำสมุนไพรนะคะ เราก็ดูว่าความข้นหนืดชอบหรือยังนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำต้มสมุนไพรไปทั้งหมดก็ได้นะคะ ถ้าความหนืดข้นพอแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ปริมาณน้ำต้มสมุนไพรเท่าที่เพื่อนๆอยากมีความข้นหนืดนะคะ แต่ถ้าใส่หมดไปอาจจะเหลวเกินไปแล้วก็จะแก้ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆเทน้ำสมุนไพรลงไปพรวดเดียวหมด สามลิตรนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นก็คือสารเคมีนะคะ ไปทำปฏิกิริยากับน้ำต้มสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ มีความเปรี้ยวนะคะ เขาจะแยกชั้นทันทีนะคะ เขาจะแยกชั้นทันทีเลยก็คือด้านล่างก็จะเป็นน้ำด้านบนจะเป็นฟองที่หนาแน่นก็คือสารเคมีจะขึ้นมาด้านบนนะคะเป็นฟองที่หนาแน่นนะคะซึ่งแก้ยากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้อง ฟังที่ป้าหมูอธิบายให้ดีๆและก็ทำตามคลิปที่ป้าหมูแนะนำนะคะเพื่อนๆก็จะได้แชมพูสมุนไพร นะคะที่มีประสิทธิภาพสูงมาใช้งานนะคะ ค่ะ ก็ คลิปแชมพูสมุนไพรลูกครึ่งไทยอินเดียของป้าหมูนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ